สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้ไอ้มาร์ทก็มาตัดข้าวอยู่หน้ายายแดง ตัดข้าวให้ยายแดง ยายแดงจะเป็นน้องสาวของพ่อปู่ พ่อปู่น้องผาง เป็นน้องสาวของปู่ ไอ้มาร์ทจะเอิ้นว่าอา มาตัดข้าวให้เพิ่น น้องผางก็สิมาเก็บดอกบัวกับอาเลย เก็บดอกบัวอยู่สระ มาถ่ายภาพให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่ง ไอ้มาร์ทกำลังตัดข้าวก็แล้วหลายเติบแล้วเมื่อเช้านี้เรามาตัดที่พูนแต่เมื่อเช้านี้น้องผางบ่ได้มานำ ถ้าเอิ้นถ้าเอิ้นมาเป็นไร่กะห้าหกเจ็ดแปดไร่พุ่นแหละ ถ้าเอิ้นเป็นไร่คืออยู่บ้านน้องผาง แต่ทีนี้เพิ่นจะเอิ้นเป็นงานเอิ้นเป็นงานเป็นไร่ สี่ไร่บ่หรือห้าไร่เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด ไร่นี้ก็ใกล้สิแล้วแล้ว ก็บ่ตัดบ่ตัดต่ำปานใดเพราะว่าข้าวยามมันเป็นป่องปีแล้วยามมันเป็นนั้นบังเลย ถ้าเอิ้นเป็นก้ามันก็จะบังหั้นนะ ถ้าเป็นข้าวเพิ่นจะเอิ้นว่าป่องปีอิหยังหั้นนะ ก็บ่ได้ตัดต่ำตัดสูงๆหน่อยหน่อยหนึ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้ก็มืดฝนอยู่แต่ว่ามันมีลม ลมโหยมามืดฝน ฝนบ่ได้ตกสองมื้อแล้ว อืม บ้านหนองฟูกำลังมืดฝนมาอีก อยู่ สปป.ลาวอยู่บ้านหนองผางนี่น้ำท่วม น้ำท่วมจนฮอดใกล้สิฮอดเรือนอาอยู่บ้านใต้อยู่ทางเข้าบ้านแล้วนะ อยู่บ้านหนองผางนะน้ำท่วม นาก็ท่วมหมดสาม สามไร่เด้อ เออ ท่วมหมดสามทุ่ง บ่รู้ว่าสิได้สิเกี่ยวข้าวบ่ปีนี้ เพราะว่าย้านข้าวมันเปื่อย มันท่วมสองสามมื้อแล้ว ย้านข้าวมันเปื่อย ถ้าว่าเป็นอาทิตย์เป็นสองอาทิตย์นะย้านข้าวมันเปื่อย อีแม่ว่าปีนี้ข้าวมันงามงามแต่ว่าน้ำมันท่วม น้ำมาท่วมสามเทื่อแล้วปีนี้แต่ว่ารอบนี้คือแห้งแห้งน้ำท่วมนะ ไปไสมาไสก็บ่ได้ ฝนตก คือว่าแหละอยู่บ้านหนองผางมันมีเขื่อนหลายแบบนี้มีฝอยน้ำลำเซหลายมันก็เลย น้ำมันระบายบ่ทัน บ่ได้ ยาแดงเพิ่นหาให้หาไอ้มาตัดข้าวให้เพิ่น มื้อเช้านี้น้องถามว่าสิมาอยู่ผัด ถ้าอยากน้องซันว่า ก็เลยบ่ได้มา หน้าก็น่าจะยาก ยากในจักหน่อยเพราะว่าหน้ามันลุบ ถอดเท้ายาก แถมไม่มัดอาศัยเกือบบุดอีก น้องผางออกมาเก็บ เอาดอกบัว ว่าสิไปเก็บอยู่สระเพิ่นอยู่อั่นตรงที่เคยเก็บมันนั่นแหละ แต่บ่มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันจะมีหลายคือมื้อนั้นบ่หรือว่ามันจะแก่เบิด เพราะว่าเราก็บ่ได้มาเก็บโดนแล้วเป็นสองอาทิตย์แล้ว บ่ได้มาเก็บ ก็เลยพากันมาเก็บ น้องผางก็ขี่รถตามหลัง มานำอาอ้ายมาแล้วขี่มาก่อน ตอนนี้เราก็มาฮอดสระดอกบัวแล้วแต่ตัวมันแก่ตัวที่เฮาตัวที่เห็นมันออกพร้อมเฮามาเอาแล้วมันก็แก่เบิดมันกำลังออกอีกเห็นบ่มันบ่มีเลยล่ะมันมีแค่ฝั่งทางนั้นสองสามอันนึงนะ
โอ้ยอันอ่อนอยู่ชิ้นหนึ่ง
แม่นซุมหนึ่งก็อ่อนซุมหนึ่งก็แก่มันน่ะบ่ฮู้เรื่องอยู่มันบ่มีแบบตัวผู้ดีกินไหมมันบ่มีแบบตัวผู้ดีกินฮะนั่นน่ะแถวนั้นมีอยู่สี่ห้าอันนี่นะอ้าย
เอาอยู่บ่
เอา
เอาเดี๋ยวเขาลงไปเอาคนนี้
<laughs> อ้ายน้องจะได้ดอกบัวอ้ายน้องจะได้ดอกบัวจะได้ดอกนั้น
ได้ก็ลงไปเอ้า
เห็นบ่ตัวนั้นน่ะตัวนั้นก็เป็นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่นตัวนั้นแห่งดอกใหญ่อย่าถีบน้องลงเด้อ
เออ ตาม
ค่อยๆลงลงอยู่นี่ก็ได้
ที่บ่เลือกบ่
เนี่ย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 ค่อยๆค่อยๆเออดอกนี้
เอ้ แก้บ่
ได้อ่อนพอดีเออแล้วก็ตัวใต้นั่นนั่นได้ได้ได้นั่นน่ะนั่นน่ะหันอ่ะหันหันหันไปอีก
นี่บ่ ฮะ นี่ เดี๋ยวบ่นี่บ่
เออนั่นแหละเออแล้วก็ตัวนั่นน่ะน่ะเห็นบ่อันนี้ใหญ่นะ
เดี๋ยวนี่บ่
อืมอันใหญ่ๆนะกินได้อยู่เอออีหยังอ่าถึกเลข
เฮ้อ
<laughs> โอ้
เย้มีข่าวดีอีกแล้ว
อ่าถึกเลข
ได้กินกินดาดแล้วได้กินเนื้อย่างแล้วห่อหางเอ้ย
ได้กินได้ย่างแล้วมื้อแลงน้องสิได้น้องไม่ได้แหละคำน้องบ่ซื้อผัด
ให้เขาซื้อซะทางวาสนาไฟมันจะฟังน้องซื้อก็ดีใจมันพอละ
นั่น
จะฟังซื้อก็บ่ออก
อ๋อที่จริงก็อยากได้อยู่เด้มันนี่นะ
ฮะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์น่ะนะ
เรียกออกตัวไหน
ดังดัง
ไปถามด้วยสิเรียกออกตัวไหน
อ่ะแล้วมันออกตัวไหน นั่น
ลองซื้อปะ
บ่ได้ซื้อแล้วอยากซื้อกัน ปิดหัวเลขแล้ว
ซื้อครับ
อุ้ย
อะไรอีกนี่มีอะไรอีกเนี่ย เอ๊ะ
ตัวนั้นเป็นบ่เนาะอาจับเมื่อกี้นี่
ฮะบ่บ่
บ่เป็นกับบ่มีแล้ว อันดำมันก็บ่ขมได้หลาย
บ่
แม่น นี่เนี่ยดอกนี่นะยืดเอาก็ได้ยืดก็ได้
ฮะ
นี่ดอกนี่ไอ้น้องว่าสิย่างไปเอาหงซุกนะหั่นนี่ เอาเมื่อให้ยาเฒ่ากินนำ
เออออกไหม
นี่เอาดอกนี้
ออกไป
โอ้ยเสียดายเนาะ น้องผางซื้อทุกงวดเลยเด้มีแต่งวดนี่แหละบ่ได้ซื้อนะ คิดคิดอยู่ว่าสิซื้อดีบ่หรือบ่ซื้อ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ อ่าถึกเลขก็บ่เป็นหยังน้องผางบ่ได้บ่ได้ซื้อบ่ถึกก็บ่เป็นหยังก็ว่า ถึกก็ดีใจนำ อื้อบ่ฮู้มันสุกแล้วมันเน่าเบิด พุ่นน่ะ ใหญ่แฮง ไอ้หน้ากะถึกติ ไอ้ดอกนี่มันก็แก่อยู่ได้ละไอ้ นี่นะแถวนี่นะ เอามาเยอะให้เนี่ย มะฮุ่งมันสุกมันเน่าเละเด้อนี่นะ
ไม่กินวะท่าน
แม่น เอาตัวนี้ บ่ได้แล้วตัวนี้ มัน
เนี่ย
มันได้พอดีกินเลย
เนี่ย
พอดีกินเลย โอเค
ฮะ
ไป
ไงเถอะ
อืมอันนี้แถวนี้จะเป็นกินเลย มันน่าอายอยู่นี่ สองสามดอก
ฮะ
มันนั่นบ่ทันแก่มันบ่ทันเป็นกิน ตอนมันออกกัน ตอนมันเป็นกินตอนนั้นเฮาตอนนั้นเฮาเอาเมื่อบ่เบิดเด้
อืม
มันก็เลยแก่มันนี่นะ นี่น่ะดอกนี่งามงามอ้าย นี่น่ะ
เอา ข้ามป่า <laughs> มาถึก
โอ้ย
ไอ้ก็บอกแม่งแม่งมันว่าพี่แม่พี่นักก็ว่าเลขหาศูนย์นั่นเลขกัน
แม่นเว้าอยู่เพราะบ่ได้ซื้อเนาะมีแต่เว้าซื่อ
อาเตี้ยถูกจะขั้น
โอ้ยเนา
อาเตี้ยก็ซื้อบัตรสู้ไทย
เน่าวะ
อืม
บ่เป็นกินได้อยู่
อืม
กินได้อยู่ มันบ่ขมเด้ล่ะ เอามา น่าจะกินเอง
อืม
อืม
เอ๊ะ
หิวให้แน่ เอาไป
ไป
แม่บ่ได้ใส่เกลือไปแตะมามันบ่
แล้ว
มาสิความได้บ่ล่ะเฮามาผิดทาง
ต้องเล่าคุณได้ว่าเลขออกตัวนี้ล่ะหาศูนย์
เย่ ไป
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่มันดังอยู่แล้ว
เออพี่นางยังบอกแม่แม่ไอ้ก็บอกหาศูนย์หาศูนย์หันเดี๋ยวพี่นาง
เออ
มาป้าไปเอาไปกินหมูกระทะ
ว้ายอาเตี้ยกระถือกยายโจเร็วๆก็จะมาซื้อยายโจกับซื้อมิแต่พี่นางมาซื้อมือเดียวบอกแม่แม่แม่
แม่น กับกับย่า
ไม่ไปซื้อน้ำเพิ่นเถอะเพิ่นสิบ่ถือ
เออ
<laughs> นี่แต่น้องผากับย่าบ่ได้ซื้อ
อีบีมกระถือกมันเลขตัวเดียวกันก็โอ้ยพญานายกระถือก
เออ
พญานายกระถือก
เออเออเออ
เออคนถือกหลายหาศูนย์น่ะ ยายนายกระถือก
เดี๋ยวได้ก็เถือก
แม่นย่าโจกะถึก มีแต่คนถึกแค่วะ
กลับบ้านไปกิน อย่าบ้านเลยอย่าตั้งแต่แรก
ห้าสอง แปดห้าสอง ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แค่เท่าถือปะ
บัวมาถือ
ยายเฒ่าบ่ถึก
ใหญ่
ไปมักสลอไปเบิ่งไปทะเบียนรถคนตัวเรามันก็จะถือ ไปว่าเลขจะออกปีนี้ล่ะหาศูนย์ถือกี่เลย เขาก็ว่าซื้อหลายกว่านี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์
มีแต่งวดนี่แหละบ่ซื้อ ทุกงวดซื้อตลอด
พี่นางก็บอกแมบแมบแมบ
แม่น อยู่แต่เฮือนผู้ห้องก็กกห้องก็กักนั่นแหละ ยาโจะยาเตี้ย ฉันว่าสิบ่ได้ติปอีกบ่รอบนี้กะ ยาโจะยาเตี้ยถึก
โอ้ย อีบิ่มถูกหาพัน
ป๊าด โอเคเราสิได้เราได้แกะกาบอยู่ดอก ฉันว่าก็ได้แกะกาบกันนั่นล่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเถียงนาแล้ว
ไป
มันจะเป็นมะฮุงสุก
ยังสำรวจโอ้
นี่รถ
เอามือให้ยายเฒ่านำ